Recording วิดีโอ How do you feel, Mister?
I feel great.
You feel good?
I'm happy.
Happy? Happy to be home? Me too.
Not home yet.
Yeah, it's the way back home.
この便は ANA 成田行き806便でございます。機長は谷地、シーサーさんは山本でございます。ご用がありましたら。
また、一人でお座りのお子様のベルトもお確かめください。Dear passengers, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Please hold your child on your lap. Please also check your child's seatbelt. Thank you.
อะไรนะ อะไรนะลูก เอ้า กินอันนี้ก่อน เอ้า อิ่มยังกวินอิ่มยัง เอ้ากินเอา ยังไม่อิ่มก็กินต่อ เนี่ยนะกวิน บทจะว่าง่ายก็ง่ายง่าย ตื่นมาบอกว่ากิน noodle ก็กินเลย ไม่มีงอแง อะไรลูก อ้าวโทรศัพท์กวินเหรอ อยู่ไหนล่ะ Where is his phone? โทรศัพท์กวินอยู่นี่มั้ย Stay with us. อันนี้ hold my hand. We transfer flight. อ่ะก้าว ก้าวตึ๊บนี่ good job อึ๊บเออขึ้นไป
재킷이나 팔뚝은 벗어서 트레이에 넣어주시고 노트북도 짐에서 꺼내어 트레이에 넣어주시기 바랍니다. 여러분의 많은 이해와 협조를 부탁드립니다. Restrictions apply to liquids taken on board.
เราก็มาถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ พอถึงญี่ปุ่น ก็จะไป transfer เพื่อที่จะไปที่ แวนคูเวอร์ โดยหลังจากลงจากเครื่องแล้ว เราก็ไปที่ จุด transfer ของสายการบิน ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะมันจะมีอยู่ช่องทางเดียว หลังจากนั้นเขาก็จะเช็คตั๋วเรา ตั๋วก็คือตั๋วไม่ใช่ตั๋วจาก กรุงเทพมา นาริตะนะ แต่มันคือตั๋ว นาริตะไปแวนคูเวอร์
まもなく降ります。足元にご注意ください。
เห็น gate 38แล้วนะทุกคน 38แต่กวินไปแล้ว นู่นใครเห็นกวินมั้ง คึกคึก คึกคึก โอ้กวิน
See, look. These are charger. This is charge. Hold this. And listen song is the runner yours is this. That's more light. No, it's not this way.
He want to painting. He want to paint.
Welcome to Vancouver. The local time is 9:21 in the morning. For your comfort and safety.
ตอนนี้นะคะ เรามาถึงสนามบินแวนคูเวอร์แล้ว เป็นเวลา What time is it? 9 o'clock. เป็นเวลาประมาณ9โมงเช้าของที่นี่ สภาพก็อย่างที่เห็น
Mommy,
เออ อันนี้ก็ตื่นเต้นพอกับแม่กวินไม่งอแงเลยบน flight นางชิลมากเกินคาดหมาย ตื่นมาก็ถามว่ามีนั่นมีนี่กินไหม พอเราให้กินเราก็ไม่งอแงเลย เป็นการเดินทางกับกวินที่เซอร์ไพรส์แม่มาก เพราะว่านางไม่งอแง เท่าที่เราคิดไว้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอเวลาต่อเครื่องไปที่มอนทรีออล
ตรงนี้ฝากถึงคนที่ถือวีซ่าผู้อาศัยถาวรมาแคนาดานะคะ เราจะไม่ได้ไปตรวจวีซ่าหรือว่าตรวจพาสปอร์ตที่จุดตม.เหมือนคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าเขาจะให้เราแยกมาที่ออฟฟิศหนึ่งในสนามบินนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็เดินไกลพอสมควร แล้วก็ต้องกรอกเอกสารต้องสัมภาษณ์ สอบถามข้อมูลอะไรนิดๆหน่อยๆอะค่ะ แต่ก็ใช้เวลาอยู่ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องต่อเครื่องไปที่อื่น ก็ขอให้เผื่อเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการตกเครื่องค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงมอนทรีออลแล้วนะคะ เรามาถึงมอนทรีออล ตอนแรกเราจะต้องบินไปที่ออตตาวา แต่ทีนี้ ปรากฏว่า flight ยกเลิก flight ที่จะไปออตตาวายกเลิก ก็เลยทำให้เราต้องนอนที่ มอนทรีออล1คืน โดยสายการบินเป็นคน ดูแลนะคะ เพราะว่า เขายกเลิกเที่ยวบินของเรา เขาก็เลยต้องจ่ายค่าที่พักให้ แล้วก็ เดินทางอีกทีคือ 10 โมงเช้าของพรุ่งนี้ สรุปก็คือได้นอนที่มอนทรีออลแบบงงๆ แบบจำเป็น แบบไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า <sighs> แต่ก็โอเคค่ะ มันไม่มีทางเลือกเนาะ การเดินทางก็อย่างนี้แหละ มันก็ต้องมี อะไรที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ อ๋อ แล้วอีกอย่างพอเรามาถึงที่นี่นะทุกคน กระเป๋า8ใบได้ครบหมด แต่ว่ามันมีกล่องกล่องหนึ่ง หาย โอ้ ไม่ออกมาที่สายพาน ก็ตกใจ แฟนก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ ติดต่อเสร็จปรากฏว่า กล่องใบนั้นไปอยู่ที่ปลายทางแล้วค่ะ ไปอยู่ที่ออตตาวาเรียบร้อย หนีจากเพื่อนไปเฉยเลย นั่นแหละค่ะ เราก็เลยให้เพื่อนที่อยู่ออตตาวาไป ดูแล กล่องใบนั้นแทน ส่วนเราก็จะบินตามไปพรุ่งนี้นะคะ สรุปก็คือกล่องไม่ได้หายของครบเพียงแต่ว่ามันใจร้อน มันไปที่ปลายทาง เพื่อนมันยังอยู่กับเรา นี่ กระเป๋า8ใบ กระเป๋า7ใบ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวอัปเดตใหม่ อะไร อะไร
Come on.
You're not in Thailand anymore.
You're sick.
There's nothing that says Holiday Inn.
และแล้วนะคะก็ถึงตอนเช้าที่มอนทรีออลค่ะ วันนี้นะคะเราก็ตื่นแต่เช้ากัน3คนพ่อแม่ลูกค่ะ เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางไปยังสนามบิน เพื่อที่จะบินไปที่ออตตาวานะคะ หลังจากที่ flight ได้ยกเลิกไปเมื่อวานนี้นะคะ กวินก็เตรียมพร้อมเลยค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกค่อนข้างจะหนาวเย็นนะคะ แถมมีลมอีกต่างหาก กวินก็ปรับตัวได้ไวมากเลยค่ะ พ่อแม่ให้ใส่ชุดอะไรก็ใส่นะคะ ช่วงนั้นนะคะก็ยังมีสถานการณ์การระบาดของโควิดอยู่ แล้วก็ยังมีมาตรการว่าให้ใส่ หน้ากากอนามัยนะคะ กวินก็ยอมใส่โดยดีนะคะ เพราะว่าเขาชินค่ะ นี่นะคะ เตรียมพร้อมมากๆเลยค่ะสำหรับกวิน
นะเข็นไปลูก เออ ปี๊ดปี๊ด เลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย เออ ว้าหนักหนัก นี่ โอเค Your friend will pick up
Yes.
when? It look like he just woke up.
Today. He just woke up.
<laughs> We will leave this in the airport.
We're gonna leave at the same place we were. I picked it up this morning.
How much?
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปรับกระเป๋าก่อน นี่คือที่พักเราคืนนี้ พักประมาณ3 คืน กวินเข้ามาลูก นี่คือที่พักของเรา นี่ daddy จองไว้ โอ้โอ Your own bed, you have your own bed.
It's for Daddy Mommy.
ใช่แล้ว
They're too big.
ไหนไหนไหน for กวิน อันไหนสำหรับกวินลูก เป็น Airbnb โอ้โออีกห้องนึงนอน นี่คือห้องนั่งเล่น เอ้ยน่ารัก ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ แล้วก็ นี่ซักรีด น่ารักดี เป็นที่พักที่ อยู่ชานเมือง อารมณ์เหมือนรังสิต ออกมาจากกรุงเทพแล้วเราก็มาพัก รังสิต <laughs> ที่พักเล็กๆน่ารัก นี่วิวนอกบ้าน โอ้โอ้กวิน กวิน
Mommy, come on. Come on.
ให้แม่เล่นด้วยเหรอ ให้แม่เล่นด้วยเหรอ อ่าเล่นยังไง
This thing Papa Pig.
อ่า
Papa Pig doing this.
อ่าฮะ เล่นยังไงลูก
Papa Pig friend.
อือฮึ อ๋อแล้วหมุนหมุนหมุนเงี้ยเหรอ เราหมุนแล้วก็ให้มันเดินไปตามอันนี้ใช่ไหม
Yeah, this thing.
อ่า อ่าโอ้ go to the flower
White flower bird.
เนี่ยกวินต้องดูนี่
Oh, flower.
<laughs>